รองพื้นวันนี้สำลีก็จะใช้ของเอเต้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเบอร์ สาม ดับเบิลยู หนึ่งจุดห้า สำหรับสาวที่ผิวเหลืองแบบสำลีนะคะ คือแบบหน้ากับตัวสำลีมันจะเหลืองไม่เหมือนกันอะไม่เท่ากันอะเพื่อนๆ ตัวมันจะเหลืองกว่าใช่ไหม แต่ก็เลือกเบอร์นี้มานะคะ เพราะว่าอยากให้มัน match กับตัวนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครจะเอามีมันจะมีแบบปั๊มด้วยนะคะ ถ้าใครจะเอาแบบปั๊มก็สามารถซื้อได้เลยเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสำลีใช้ก็จะเทเอานะคะ เพราะว่ามันก็ง่ายๆดีสะดวกดีนะคะ ชอบตรงชอบเอ่อของเอเต้นะคะ เพราะว่ามันปกปิดแต่ว่าก็ยังให้งานผิวอยู่นะคะ หมายถึงว่าปกปิดเนี่ยเห็นไหมคะ จุดดำๆตรงเนี้ยของสำลีมันปกปิดนะ แต่ว่าผิวอ่ะมันก็ยังแบบว่าฉ่ำๆ glow glow อยู่นะคะ มันก็ดูแบบว่าไม่ได้ทารองพื้นหนาจนเกินไปแบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆ อืมนะคะ ใครจะใช้เป็น everyday ก็ได้นะจริงๆ หรือว่าใครจะใช้แบบในวันที่ เอ่อ ถ้าเป็นสาวๆ ก็รับปริญญาอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน อืม นะคะ เนี่ยเห็นไหม แตกต่างกันมากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ อันนี้คือข้างที่ทาแล้ว อันนี้คือข้างที่ยังไม่ทาเห็นไหม มีความแตกต่างกันมาก พวกจุดดำๆมันก็ดูแบบจางลงนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยตะกร้านะคะเพื่อนๆลองจิ้มไปดูหน่อยนะว่า แต่ละคนเนี่ยได้ราคาเท่าไหร่ แล้วใครได้ราคาเท่าไหร่อะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ อืมนะคะ ซื้อได้เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นตะกร้าของแท้ส่งตรงจากบริษัทเลยนะคะ แล้วก็เหมือนว่าช่วงนี้อะนะจะได้ตัวนี้ด้วยนะ เซรั่มนะคะ เซรั่มในตำนาน อืมเนี่ยเห็นไหมทาให้ดูครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งยังไม่ทา อันนี้ครึ่งหนึ่งทาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมความแตกต่าง แตกต่างกันแบบแตกต่างมากเลยนะ เห็นไหม มันปกปิดนะ แต่ว่ามันก็ยังให้งานผิวอยู่นะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจรองพื้นของเอเต้ก็กดได้เลยที่ตะกร้านะคะ